สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม champ300 นะครับกับในช่วงทำมาหาแดกนะครับ วันนี้เรามีของแปลกมานะครับ พร้อมกับราคาพิเศษ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าแปลกขนาดไหน ตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้ารถสัญชาติเกาหลีนะครับ ก็คือซันยองนะครับเป็นนิยามมาจากรถเบนซ์แหละ เป็นเทคโนโลยีเดียวกับรถเบนซ์นะครับ คันนี้เป็น Ssangyong Stavic SV 270 เครื่องดีเซลนะครับ ซึ่งจะมีสัญลักษณ์ต่างๆ ก็คือเนี่ยใบปีกนกนะครับ รถจากเกาหลี ผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ย การที่คุณจะใช้รถครอบครัว 1 คันเนี่ยกับราคาเพียง 299,000 บาท รถปี 2006 นะครับ คุ้มค่ามากกับราคาและก็ตัวรถนะครับ แล้วอะไรก็มี warranty มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะ โดยรอบว่าเป็นยังไงนะครับ รถคันนี้เป็นสีบรอนซ์เดิมทั้งคันนะครับ เดิมเดิมจากโรงงานยังไม่มีเก็บสีนะครับ แต่เดี๋ยวเราเก็บให้มีริ้วรอยไม่ว่ากันชนหน้าสเกิร์ตข้างนู่นนี่นั่นทำออกไปเนี่ยออกไป clean ๆสวยๆ เท่าที่รถมือสองจะทำได้ ไม่ใช่คุณจะเอารถมือสองให้เหมือนรถป้ายแดง ยากนะครับ คุณไปซื้อป้ายแดงเลยนะครับ มาดูโดยรอบแล้วกัน รถเพิ่งเข้ามาความสกปรกยังมีร่องรอยลงรักยิ้มสเกิร์ตแตกอะไรมีหมด เดี๋ยวจัดการเก็บให้หมดนะครับ สีเดี๋ยวเราจัดการให้ ส่วนภายในเนี่ย ก็ดูแล้วกันเช็ดล้างแล้ว ตอนที่ไม่อยู่ก็คือยังไม่ได้ล้างภายนอกเช็ดล้างแล้วเบาะแม่งสภาพใหม่มากมีการพ่นสีมาบ้างอะไรมาบ้างเก็บมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จากลูกค้าเดิมซึ่งดูแลดีนะครับ แล้วก็ห้องโดยสารเนี่ยไม่มีการแกะอะไรทั้งสิ้นภายในลายไม้ยังสภาพสวยนะครับ เกียร์ออโต้วิทยุจอ COMAND ครบกับเลขไมล์เพียง 210,000 กิโลรถพวกนี้ 12 ปี ปีละ 20,000 โล ไม่เยอะนะ เฉลี่ยปีละ 19,000 เอง เรามาดูภายในด้านหลังนะครับ มีเบาะ3แถวนะครับ ก็คันนี้มีเบาะ3แถวนะครับ ก็เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 7 ที่นั่งถึง 8 ที่นั่งนะครับ ก็พร้อมใช้มีจอกลางซันรูฟครบหมด ราคาแค่ 299,000 บาท โคตรคุ้มเลย เรามาดูในโซนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพวกแม็กกาไลท์สติกเกอร์อะไรยังอยู่ครบหมดนะครับ คันนี้เป็นรถศูนย์เลยนะครับ ซันยองรามมา 9 ก็คือซันยองพระราม 9 นะครับ ต่างๆไม่เคยมีการแกะสวยครบนะครับ แผ่นเก็บสัมภาระทุกอย่างครบนะครับ สวย คือไม่อยากอวยเลย 200,000 กว่าบาท น่าใช้นะสำหรับคนที่ต้องการหารถครอบครัวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในห้องเครื่องดีกว่า หลายคนคงอยากเห็นละ เรามาดูในโซนของห้องเครื่องดีกว่า เครื่องเป็นเครื่องแบบ 2,700 ซีซีดีเซลนะครับ ก็โคตรประหยัด แล้วก็อึดทนนะครับของเครื่องดีเซลอยู่แล้ว และการขับขี่เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ขี้เหร่นะ เนี่ยคือความเดิมของมันนะครับ ทุกอย่างไม่มีน้ำมันเยอะไม่มีอะไรก็แล้วแต่ไม่มีเลยนะครับฝาโปร่งไม่มีการแกะเลย คือผมบอกแล้วว่าแม่งเดิมนะครับคันนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับรถคันนี้นะครับเป็น Ssangyong Stavic SV 270 นะครับปี 06 นะครับ คันนี้ราคาเราเปิดที่ 299,000 บาท ฟรี warranty 1 ปี10,000 กิโล เครื่องเกียร์และส่วนควบคุมต่างๆ พร้อมสไลด์ on ฟรี 24 ชั่วโมงนะครับ และเรานะครับยังแถม glass coating แบบเซรามิกนะครับ ฟรีสปาภายในสปาห้องเครื่อง และเก็บสีให้รอบคันออกไปเหมือนใหม่ แค่เก็บสีกูก็ 3-4 หมื่นบาทแล้ว Warranty อีกอะไรอีกกูบอกเลยแทบไม่เหลือนะครับเราการันตีตัวรถว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือโครงสร้างเสียแล้วก็ผิดกฎหมายนะครับทางเรายินดีซื้อคืนแต่จำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณอีก 200,000 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทาง call center เลยนะครับ 0852504444 ย้ำนะครับ 0852504444 และไลน์ไม่ใช่ของโชว์รูมนะครับ @300_garagelife มีแอดด้านหน้านะครับก่อนจากกันนี้อย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับและกดติดตามพวกเราด้วยนะครับแอบไปดูช่วงต่างๆของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะพาไปแซดออกไปเสือกรู้ไว้ไม่โง่และที่สำคัญ300 วอล์กล่าสุดเดย์ดับแทฟเฟนนะครับพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจพวกเราหน่อยไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร FC #FC 300เป็นกำลังใจพวกเราหน่อยเพราะเราแอบอ่านทุกคอมเมนต์อยู่นะครับวันนี้ผมchamp300ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับบอกเลย ถูกกว่ามอไซค์บิ๊กไบค์อีกแต่ได้ไปทั้งครอบครัวโคตรคูลเลยครับ